นี่คือรถซูเปอร์สปอร์ตที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกับรถ โมโต ทู เกิดมาเพื่อสายสนามโดยเฉพาะจากทางค่ายไร่ส้ม KTM rc8c โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ผลิตแบบจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งร้อย คันเท่านั้น KTM rc8c ถือเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตที่เกิดมาแบบ ready to race ผลิตจำกัดแถมถ้าลูกค้าอยากจองต้องจองผ่านเว็บ KTM ออนไลน์เท่านั้น รูปลักษณ์จะเห็นได้ชัดว่ามันถอดแบบมาจากตัวแข่ง MotoGP อาร์ ซี สิบหก จัดเต็มด้วยชุด winglet แบบคาร์บอน fairing part ต่างๆ ก็ออกแบบมาสำหรับสายสนามโดยตรง โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ จะเปลี่ยนชุด fairing มาเป็นสีขาวจากปีก่อนจะเป็นสีดำ หัวใจสำคัญเครื่องยนต์ แอล ซี แปด ซี Double Overhead Camshaft สอง สูบ แปดร้อยแปดสิบเก้า ซีซี กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอช พี แรงบิด เก้าสิบแปด นิวตันเมตร และเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวของมันที่อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัม เรียกว่าอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักเกือบจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เลย ตัวช่อง Airbox แล้วก็ช่อง Ram Air จะเป็นแบบตัวแข่งในสนามโดยเฉพาะเนื่องจากมันถูกย้ายมาอยู่ทางด้านหน้าใต้ถังน้ำมันทำให้ถังน้ำมันจริงนี้จะย้ายไปอยู่บริเวณ subframe ทางด้านหลังใต้เบาะนั่ง ตัวท่อไอเสียก็จะเป็นของ Akrapovic ไทเทเนียม ชุดเฟรมเป็นโครงเหล็กถัก chromoly มีการติดตั้งกันล้มบริเวณข้างเฟรม ชุดล้อเป็นล้อ forged อลูมิเนียม ช่วงล่างยังเป็นของแบรนด์คู่บุญ ดับเบิลยู พี Apex Pro ระบบเบรกยังเป็นรุ่นท็อปอย่าง Brembo Stylema แล้วก็ใช้ปั๊มเบรกบน Brembo อาร์ ซี เอส สิบเก้า Corsa Costa รายละเอียดชุดมาตรวัดแล้วก็แผงสวิตช์บนประกับ ก็ออกแบบมาในสไตล์ของตัวแข่งสายสนามโดยเฉพาะ รวมถึงระบบเทคโนโลยีต่างๆ ก็มีระบบมากมายสำหรับขี่ในสนามแข่ง rc8c โฉม สองพันยี่สิบสี่ จะผลิตเพียงแค่ หนึ่งร้อย คัน จะน้อยกว่าปี สองพันยี่สิบสาม เท่าหนึ่ง และก็แน่นอนครับจะมีการ run number ที่บริเวณแผงคอ ค่าตัวของเขาคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น สำหรับลูกค้า สามสิบ ท่านแรกก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรม Track Day สุดพิเศษที่โปรตุเกสอีกด้วย